มันปรับค่าลงเยอะมากนะคะ หลังจากจากที่เฮาเฮาเคยเฮ็ดดอก อันนี้คือประสบการณ์เราตรวจเช็ครายได้ที่เราเคยได้ แล้วก็มาเปรียบเทียบกันนะคะซ้ำเลี้ยวแต่ก่อน อ่าเลี้ยวตอนเฮ็ดใหม่ๆแม่นบ่แสนวิวสิได้สามสิบสี่สิบเหรียญ แต่ตอนเนี้ยบางบางคนแสนวิวก็ได้ยี่สิบเหรียญตอนทำใหม่ๆ ตอนมันให้ทำเรียวใหม่ๆนะ แต่ตอนเนี้ยแสนวิวได้สองถึงสามเหรียญ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะจ๊ะ พี่น้องคะวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงในการเรื่องการอ่ารายได้รายได้จาก Facebook หรือว่าเพจต่างๆนะคะ ที่พี่น้องเห็นนิลุยลงอ่าโบนัสที่ว่าได้หลาย มันกะ การที่มันมันได้เยอะแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับยอดวิวยอดกดไลค์แล้วก็ยอดการที่เราเราไปตอบกลับนี่แหละพี่น้อง อันใดตอบกลับคอมเมนต์หลายแห้งได้หลาย แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดว่าข่อยตอบบ่เกินสิบอันมันสิบล็อกข่อย ก็เลยบ่ค่อยได้ตอบคือเก่านะคะมาที่นี่ ถามว่ามันให้ตลอดบ่โบนัส มันไม่ให้ตลอดคิดว่ามันให้ไม่เกินสามสี่เดือน แล้วมันก็จะหยุดให้ หรือบออาจจะเปลี่ยนจากการได้โบนัสโพสต์เป็นการไปได้โบนัสเรียว หรือว่าให้ทำยอดถ้าทำยอดไม่ถึงมันก็จะไม่ให้มันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าเป็นอย่างบอก เพราะว่าแต่ก่อนการเฮ็ดเพจเฮ็ด YouTube พี่น้องคะการทำเพจแต่ก่อนรายได้เพจ คือแต่เฮ็ดช่วงเฮ็ดใหม่ๆน่ะ รายได้เพจหนึ่งแสนวิวจะได้สี่สิบถึงห้าสิบเหรียญหนึ่งแสนวิวจะได้สี่สิบถึงห้าสิบเหรียญ แต่ช่วงหลังๆมานี่ มันก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนเพจหลาย ๆ เพจ ของนิลุยปรับตอนนั้นประมาณพฤศจิกานี่แหละ มันมาปรับจากแสนหนึ่งได้สี่สิบห้าสิบเหรียญ คือล้านหนึ่งนี่ ได้สี่ร้อยถึงห้าร้อยเหรียญเลยเด้ สมัยตะกี้แต่ช่วงเฮ็ดใหม่ๆนะคะ ช่วงที่มันบุ้มบูมมังสองสามปีขึ้นหลัง แต่ว่า หลังๆมาจากที่มันให้ทำคลิปเรียว มันเริ่มปรับค่าลงมาหมดเลย มันเริ่มปรับค่าลงมาแล้วมันให้สร้างรายได้เรียวอันดับแรก ก่อนจะสร้างรายได้เรียวมันปรับค่าเงินลงมา แต่บางเพจก็ยังไม่โดนปรับเท่าทุกวันนี้ แต่ว่ามันจะเริ่มไล่ปรับทุกเพจนะคะ ส่วนมาก เหลือแสนหนึ่งเหลือแปดถึงสิบเหรียญ แสนวิวเหลือแปดถึงสิบเหรียญ แล้วแต่คนเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายเด้ลางคนแสนวิวก็ได้แค่ห้าเหรียญ มันจะปรับลงมาแบบนี้เลยนะคะ ไล่ใส่แล้วล้านล้านวิวสิได้ประมาณร้อยเหรียญต่อคลิป ปรับลงหลายครับบอจากสี่ร้อยห้าร้อยเหลืออยู่ร้อยแล้วเรือล้านวิวก็ได้แปดสิบเหรียญ มันปรับค่าลงเยอะมากนะคะ หลังจากจากที่เฮาเฮาเคยเฮ็ดดอก อันนี้คือประสบการณ์เราตรวจเช็ครายได้ที่เราเคยได้ แล้วก็มาเปรียบเทียบกันนะคะซ้ำเลี้ยวแต่ก่อน อ่าเลี้ยวตอนเฮ็ดใหม่ๆแม่นบ่แสนวิวสิได้สามสิบสี่สิบเหรียญ แต่ตอนเนี้ยบางบางคนแสนวิวก็ได้ยี่สิบเหรียญตอนทำใหม่ๆ ตอนมันให้ทำเรียวใหม่ๆนะ แต่ตอนเนี้ยแสนวิวได้สองถึงสามเหรียญ แม่นบ่เอาหมู่เจ้าสังเกตดีๆ ตอนเปิดสร้างรายได้เลี้ยวใหม่ๆ คนได้บักหลายได้เงินเหรียญได้เหรียญเพจนะ ได้เหรียญจากเลี้ยวได้หลายแห้ง บาทมันก็สิมาปรับค่าลงเหลือแสนละสองถึงสามเหรียญ ล้านหนึ่งได้สิบกว่าเหรียญยี่สิบเหรียญจังจะได้ แล้วถ้าคนที่ยอดไม่เยอะจริงๆนะมันก็กลายเป็นความท้อบานโบนัสคือกัน โบนัสเพจเนี่ยอ่ามันให้เดือนแรกเดือนสองนี่ให้ให้เยอะ แต่ว่าต่อไปมันน่าจะปรับปรับลดลงเหมือนกัน มันบ่ไฮไลท์ตลอดไฮไลท์ตลอดคือรวย พี่น้อง แต่ว่าในทางกลับกันเราก็มองว่า คือได้หน่อย คือนิลุยอ่ะเพจนิลุยได้แค่เหรียญคลิปนะคะ โบนัสนิลุยบ่ได้ได้เพจนิลุยชาแนลนะ อ่า คลิปเลี้ยวนิลุยก็บ่ได้ได้เพจนิลุยชาแนลแต่มาสร้างคลิปเรียวตรงเฟซธรรมดาคือยุ้ยผู้จัดการ ยุ้ยผู้จัดการจะได้คลิปเรียว จะได้โบนัส เห็นบ่เพจใหญ่ๆกสิบ่ค่อยได้โบนัส คือของแพ้วพ้าวนี่นะแพ้วพ้าวบ่ได้เด้เทิงเพจเทิงเฟซนางบ่ได้โบนัส มันก็จะให้แตกต่างกัน บางคนมันไม่ให้เป็นโบนัสรูป มันให้เป็นโบนัสคลิปเรียว ยอดการเบิ่งเลี้ยวเท่านี้มันก็จะให้โบนัสเลี้ยว มันต่างกันนะคะ มันไม่เหมือนกันทุกคน แล้วก็ต่อไปกะค่อยคิดว่านะ Facebook เนี่ยต่อไปมันมันมันจะให้ค่าเงินเราลดน้อยลงแล้วก็ต่อไปมันจะไม่ให้เลย จะอยู่ได้กับเราบ่ให้เลยให้อยู่แต่ให้หน่อย แต่ว่ามันจะบังคับให้เราซื้อ เห็นบ่สังเกตบ่เดี๋ยวนี้ถ้าถ้าซื้อโปรโมทเนี่ย ยอดวิวจะเยอะมาก ถ้าคลิปใดโปรโมทนี่ยอดวิวจะหลายแห้ง แต่มาหักลบกบหนี้กับเหรียญที่ได้ เอาสมมติว่าโปรโมทสามร้อยสามร้อยถึงห้าร้อยบาท ต่อคลิปแม่นบ่ มันก็ได้วิวหลายก็จริงอยู่ แต่มาหักลบแล้ว มันก็เหลือบ่หลาย มันก็เลยแบบว่า ต่อไปน่ะ อาชีพใดก็อยู่ยากพี่น้อง การการที่เป็นยูทูบเบอร์เป็นเน็ตไอดอลต่าง ๆ เนี่ย ต่อไปพึ่งพาเงินรายได้จากเพจหน่อยแล้วที่จะพึ่งพารายรายได้จากเพจ ต่อไปมันต้องมีการขาย เห็นบ่คือคนที่เพิ่นขายของน่ะเพิ่นอยู่ได้ เพราะว่าเพิ่นอาศัยยอดคนเบิงยอดคนติดตามเพื่อมาขายของมาหยังก็ได้รายได้จากการขายของ แต่ว่าถ้าพึ่งพารายได้เพจจริงๆน่ะ มันก็ได้หน่อยลงแล้ว แต่แต่ยอมรับเลยว่าแต่ก่อนน่ะ มันได้เยอะมันให้ค่าตอบแทนเยอะมากกับยอดวิว แต่ทุกวันนี้มันลดมันลดลงมันลดลงเยอะมาก แต่ถามว่ายอดวิวเฮาเนี่ย ยังคือเก่าถามว่ายอดวิวของเฮานี่คือเก่ายอดวิวน่ะ เท่าเดิมหลักแสนขึ้น เหมือนเดิม แต่ว่าค่าเงินมันได้น้อยลงนะคะคือจังเฮาได้อะเฮาก็อย่าประมาทการใช้ชีวิตต่อไปนี่มันสิยากพี่น้องคะคืออย่างนิลุยนี่นิลุยได้เงินมาก็ซื้องัวแหน่เฮ็ดฟาร์มงัวแหน่อ่าขายของแหน่แต่เดี๋ยวนี้แจ้วก็บ่ค่อยได้มีเวลาไลฟ์ขายเดี๋ยวจะมาจัดโปรแจ้วให้อยู่ หมายถึงว่ามันก็ทำสิ่งต่างๆ อย่างงัวจั่งซี้เราซื้อไว้ มันก็ลงลงก็จริง ลงเราก็บ่ขาย มันก็ออกลูกไปบัดห่ามันขึ้นเราก็จั่งขาย แม่นบ่แต่ช่วงที่อ่าเพจมันบูมใหม่ ๆ ตอนนั้นจำได้เลยว่า ราคายางก็ลดเหมือนกัน แต่มาปีนี้เนี่ย ราคายางขึ้นแล้วนะคะสี่สิบกว่าบาทแล้ว แต่ค่าเงินเพจก็หน่อย แต่ว่าเราก็หาหลาย ๆ อย่างเฮ็ดหลาย ๆ อย่างมาร่วมกัน มันก็สามารถที่จะดูได้ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้ แต่ดีที่นิลุยที่ทำงานหลายอย่าง อย่างทำงานเป็นในวงก็ทำ ทำเพจก็ยังทำต่อไปเพจ YouTube เนี่ยไม่ไม่ขาดค่ะ ก็จะเฮ็ดต่อไปแม่นต่อไปได้หน่อยได้หลาย จั่งใดเราก็เฮ็ดคือเก่าเพราะว่ามันมันก็สร้างชื่อเสียงให้เรา แล้วก็ดีแน่ที่นิลุยมีธุรกิจของครอบครัวก็คือสวนยาง สวนยางก็หกสิบเจ็ดสิบไร่ที่มีอยู่ก็ถ้าปีนี้ราคายางขึ้นดีอย่างต่อเนื่องรายได้ส่วนนี้มันก็จะได้มาจุนเจือครอบครัวยางรายได้นิลุยลดลง แต่ว่ารายได้ทางครอบครัวที่เป็นธุรกิจของครอบครัวมันก็ได้เพิ่มขึ้น มันก็จุนเจือกันได้ มันก็อยู่ได้คือเก่าพี่น้องเพราะว่ามันมันหลายๆอย่างเนาะหลายๆอย่างอ่ามา support กัน มันก็อยู่ได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นทุกวันนี้คนที่จะอยู่รอดคือคนที่ขยันและก็ทำหลายๆอย่างบ่แม่นว่ารอแค่อย่างเดียวนะคะ ต่อไปก็อยู่ยากล่ะพี่น้องเศรษฐกิจแบบนี้ คืออยู่อยู่ยากอยู่ยากไปเรื่อยๆนะคะข้าวของก็แพง แต่ดีที่ตอนเรามี คือจั่งตอนนิลุยมี มันทำให้เราคิดได้เร็ว มันทำให้เราแบบ คือฟ้าวเก็บเงิน ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวสร้าง เพราะว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุ มันเฮ็ดให้เราคิดได้หลายอย่างว่าชีวิตมันบ่แน่นอน เราก็เลยฟ้าวหาฟ้าวเฮ็ด อย่างนิลุยอะ หลังจากอุบัติเหตุมาเราก็มาออกรถ มาสร้างบ้านของเรา แล้วก็สร้างบ้านของคุณปู่ ก็มาปลดหนี้ให้แม่ ปลดหนี้ทุกอย่าง คือแบบ เชื่อบ่ว่าจากที่ข้อยเกิดอุบัติเหตุมาร่างกายข้อยบ่แข็งแรงเนี่ย ข้อยน่ะทำงานหนักกว่าตอนร่างกายข้อยแข็งแรงอีก ตอนที่ร่างกายเราแข็งแรงอะ ไม่ได้ทำงานหนักขนาดนี้ คือเฮ็ดมาได้ข้อยก็ใช้ เก็บ อ่า ทำหน้าที่ดูแลภาระ เหลือข้อยก็ใช้เบิด จั่งซี้นะ บาดหลังจากที่เราป่วย เราตายคืนแล้ว มันมีความรู้สึกว่า มัน มันอะไรที่มันช้า มันช้าลงแล้ว ชีวิตเรามันบ่แน่บ่นอนเนาะ บ่แม่นว่าเฒ่ามาจั่งตายเดะ มันมีโอกาส คนเรามันมีโอกาสตายได้ทุกเวลา ตื่นขึ้นมาเห็นหน้าจั่งว่ายัง มันก็เลยเฮ็ดให้เราเปลี่ยนว่า อ่า รีบหารีบเก็บ อย่าฟ้าวใช้ ให้พอก่อน เฮ็ดบ้าน ซื้อ ซื้อรถ เฮ็ดบ้าน ปลดหนี้ทุกสิ่งทุกอย่างให้พอก่อน คือตอนเนี้ย ถ้าสมมุติว่ามันได้น้อยลง เราก็อยู่ได้ เพราะว่าเรามีสวนยาง มีเลี้ยงฟาร์มงัว กะขายไปแม่นถูก เราขายกะเหลือแม่ ขายลูกกะเหลือแม่ กะสามารถที่จะออกลูกได้อีกคือเก่า แม่นบ่ แม่นถูกกะขาย อ่า เลี้ยงไว้ พอมันขึ้นกะขาย หรือบ่ขายตอนถูกกะขายแค่ลูก จ่งแม่ไว้มันกะออกลูก ออกแม่แพร่ลูกกะได้กำไร ก็คือทำหลายๆอย่างประกอบกัน เราก็อยู่ได้ เพราะว่าเราไม่มีหนี้มีสินอะไรนะคะ ก็นั่นล่ะพี่น้อง ก็ตั้งสติในการใช้ชีวิต แล้วก็ตั้งสติในการใช้เงินนะคะ